ครูเมียวสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการ backtest นะคะ ตัวอย่างที่ครูจะมาสอนวันนี้นะคะ ก็จะเป็น time frame H4 ค่ะ มาสำหรับคนที่ถามว่า backtest ยังไงครูช่วยสอน backtest หน่อยนะคะ การที่เราฝึก backtest บ่อยๆเนี่ยทำให้เราเห็นภาพจำและทำให้เรามอง PA ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำนะคะ ครูจะมาให้ดูตัวอย่างก่อนเลย นี่ time frame H4 นะคะ เลื่อนมา ครูจะเริ่มจากชุดนี้ก่อนนะคะ ชุดเนี้ยเกิด PA by pad 3อ่ะ นักเรียนมองออกไหม แดงหนึ่งแท่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้คล้าย doji ถูกไหมคะ รูปแบบตามหนังสือเลย แล้วก็แท่งเขียวแท่งนี้ปิดก็คือเขียวสองแท่งปิดแดงหนึ่งแท่งนะคะ ถึงแม้ว่าแท่งนี้จะปิดเกินครึ่งก็ใช้ได้นะคะ เป็น PA by pad 3เพราะฉะนั้นเราต้องหาไส้หลังซิกค่ะ ไส้หลังซิกพอเขาสร้างพอเขาปิดชุดนี้แล้วใช่ไหม PA ชุดนี้ปิดแล้ว เกิดแท่งนี้ขึ้นมา เนี่ยคือไส้หลังซิกอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ ไส้หลังซิก เนี่ยไส้ชุดนี้ก็จะเป็นแป๊บนึงกูดูก่อน3226อ่ะ ชุดไส้จะอยู่ที่3226นักเรียนก็คำนวณง่ายๆค่ะ ใน time frame H4 ก็บวกไปทีละ1,500 1,500ก็คือบวก15ไปเลย33 2ขอโทษขอโทษเอาใหม่เอาใหม่32นะนักเรียนนะ3226อ่ะ3226บวกไป15เท่ากับ3241อ่ะโอเค เห็นไหมคะเขา TP แรกจุดนี้ค่ะเนี่ย1,500จุดเนี่ย จบ3241เลยบวกไปเลย ง่ายๆเลยนะคะอ่ะต่อไปก็วัดต่อไปนะคะ TP ที่2อาจจะแบ่งเก็บแบ่งถือนะคะ TP ที่2ก็จะอยู่ตรงนี้ 3,000 จุด จบที่3256นะคะ นักเรียนก็บวกไปอ่ะจะบวกจากไส้ไป30ก็ได้ หรือจะบวกจากตัวนี้ขึ้นไปอีก15ก็ได้นะคะ วิธีการมองอ่ะหลังจากนั้นจบครบรอบแล้วช่างมันค่ะ นักเรียนไม่ต้องสนใจค่ะ ออกหน้าจอเลยมารอ PA ชุดใหม่ อันนี้เขาเรียกว่าเกิดซิกค้ำซิกนะซิกค้ำซิกก็คือการเกิดก่อร่างสร้างซิกต่อ มีชุดที่1แล้วเกิดชุดที่2อีกนะคะ เราก็เห็นเป็น PA by pad 1นะคะ หาไส้ให้เจอ ไส้เขาก็อยู่ที่3288นะคะ3288บวกไปอีก15ก็จะเป็น TP 1อยู่ที่3303นะนักเรียนนะTP 2ที่ไหนคะครูบวกไปเลยค่ะ บวกจากนี้ไป15หรือจะบวกจากไส้ไปเป็น30ก็ได้ค่ะ มันก็จะไปจบที่3318นะคะ ก็จะจบตรงนี้แล้วทำไมยังวิ่งต่อครูก็ day มันวิ่งอยู่อะค่ะ ถ้าเราหมุนไปดูที่ time frame day แสดงว่า time frame day เนี่ยเขายังทำงานอยู่นะคะ ถ้าใครที่ แบ่งเก็บแบ่งถืออาจจะถือ run trend ไว้1ไม้แต่แบ่งเก็บเข้ากระเป๋าตั้งแต่ 1,500 จุดแรกแล้วหรือจะ 3,000 จุดแล้วก็ได้นั่นคือการเอาเงินเข้ากระเป๋าก่อนชนะไปแล้วเราจะไม่ขาดทุนนะคะแล้วมัน run ต่อไปมันเป็นหน้าที่ของ day เขาที่ทำงานคนใจถึงก็กันหน้าทุนเสร็จปุ๊บก็ถือต่อได้นะคะจนเขาไปเบรกค่ะเนี่ยเบรกกรอบตรงนี้นะคะ3355กรอบเนี้ยกรอบ3355นะนักเรียน เป็นกรอบแข็งแรงเนี่ยเขาขึ้นไปแล้วเขาถอดไส้ลงมา แท่งเทียนแท่งนี้คือปิดนะคะแท่งเทียนที่นี้คือปิดส่วนอันนี้คือเปิดนะคะอันนี้คือเปิด เปิดมาแท่งนี้คือปิดนะคะพอเขาเปิดมาปุ๊บเขาขึ้นไปเนี่ยเขาขึ้นไป retest กรอบ3355อีกรอบหนึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็ลงมาถูกไหมคะลงมาเสร็จแล้วก็ถอดไส้กลับไป pin ชุดนี้แหละค่ะที่ครูจะบอกว่ามันเป็น pin ที่เกิดผิดที่นะคะ สอนไปด้วยเลยในการทำ backtest นะคะ pin ชุดนี้คือ pin ผิดที่เนื้อเขาไม่ยืนเส้นนี้นะเนื้อเขาอะเนี่ยพอเขาจบเสร็จนะคะ เนื้อเนี่ยไม่ยืนเส้นนี้เส้นนี้คือ3350นะคะเนี่ย แท่งเนี้ยจบที่3350เขาก็เลือกที่จะ เป็นPA ถ้าเรามองตามหนังสือมันจะเป็น PA by pad 1ถูกไหมคะเป็น PA by pad 1แต่ในเมื่อเขายืนไม่ได้ยืนกรอบสถิติที่มีนัยยะสำคัญมีแนวต้านซ้ายมือเนี่ยค่ะซ้ายมือมีแนวต้านแนวรับเยอะๆนะคะสัมผัสมีปลายไส้สัมผัสกัน7 ถึง 14 จุดเนี่ยมันอาจจะแข็งเพราะฉะนั้นจุดเนี้ยหรือ sig เนี้ยอาจจะเป็น sig หรือเป็น PA กลับตัวก็ได้นะคะทีนี้พอเขาไม่ผ่านเสร็จครูก็มองเป็น PA ผัด กลับตัวก็จะมองเป็น PA sell ทันทีนะคะเรามองเป็น PA sell ปึ๊บ ครูมองเป็น PA sell ทำไมพอต้องมารอดูก่อนพอแท่งนี้ปิดนะคะแท่งนี้เขาปิดล่างนะคะเขาปิดล่างแล้วเขาก็มาเปิด กรอบนี้เห็นไหมคะอันนี้คือราคาเปิดเขาเปิดกรอบนี้ก็คือกรอบ50นะคะ เดี๋ยวครูดูก่อนนะ กรอบนี้คือกรอบ นักเรียนกรอบ45นะคะกรอบนี้คือกรอบ45นะคะพอเขามากรอบ45เนี่ยความจริงเขาต้องขึ้นไป test ก่อนใช่ไหมแต่เขาเลือกที่ไม่ test เห็นไหมคะเขาทำ high ต่ำลงเนี่ยค่ะทำ high ต่ำลงมาเห็นไหมคะ ปึ๊บ เกิด PA ผิดที่ผิดทางนะคะ เกิด PA ที่แนวต้านนะคะ อันนี้ เราก็จะมองเป็น PA sell แทน เราจะไม่มองขายอย่างละ เราก็จะมองเป็น PA กลับตัวนะคะ นี่ แล้วก็ตรงเนี้ยเขาต่ำลงมาเรื่อยๆ เห็นไหมคะ เนี่ย high เขาเนี่ยต่ำ high ตรงนี้นะคะ ต่ำกว่าตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็รอเข้าออเดอร์จากตรงนี้แท่งนี้ตรงนี้ก็เลยเป็นปลายไส้นะคะ เป็นไส้หลังซิกไปเลยนะคะแล้วเราก็นับรอบลงมา ต่อนะคะ เราก็ได้ปลายไส้แล้วใช่ไหมคะ ตัวเลขแล้วก็ หาปลายไส้ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ลบ 15 แล้วก็ลบ 30 TP 1 เท่าไหร่นะคะ TP 2 เท่าไหร่ พอดีแท่งนี้นะคะ เขาจบในแท่งเลยค่ะ ครบ 3,000 เรียบร้อย ถือว่าโอเคนะคะ ไปลอง backtest แบบนี้ดูนะ เสร็จแล้วนะคะ พอเขา TP นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ แท่งนี้เขา TP เสร็จละเนี่ย TP ครบ 3,000 เลยค่ะ เขาก็เกิดการ พักตัวนะคะ พักตัว แล้วเขาก็ sideway อยู่ในกรอบนะคะ พักตัวอยู่ในกรอบนี้นะคะ ก็จะเป็นการ sideway ให้ไปดูใน time frame H1 นะคะ เขาจะ sideway อยู่ใน H1 ช่างเขา เพราะวันนี้เรามา back test เรื่อง H4 นะคะ เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พอเราหา PA หา นับรอบในแต่ละอันเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำไปเรื่อยๆอะค่ะ ให้เกิดความชำนาญเสร็จปุ๊บนะคะ เขาก็สร้าง PA ชุดใหม่อีกเห็นไหมนักเรียน เราก็ทำแบบนี้อีกนะคะ นักเรียนก็เขียนไว้ว่าเป็น PA อะไร PA หน้า buy นะคะ หน้า buy PAT 2ค่ะครู ไส้หลังซิกอยู่ไหนคะ อยู่นี่ค่ะ อันนี้ก็คือไส้นะคะไส้ แล้วนักเรียนก็นับรอบไปเหมือนเดิมอะค่ะเนี่ย นับรอบไปเรื่อยๆ ก็นับไปทีละ 1,500 จุดนะคะ แล้วก็ 3,000 จุดนะคะ พอ 3,000 จุดแล้วก็โอเคจบไปก่อนนะคะ เราไม่ต้องแบบ ไป ยาวๆไปเลย อาจจะรอดูเชิงกันก่อนว่าถ้า time frame H ใน time frame day หรือใน time frame ที่ใหญ่ขึ้นน่ะเขาวิ่งต่อ เราอาจจะไปดูตรงนั้นได้ แล้วเราก็ใช้ตัว pin run เนี่ยเป็นตัวแทนของ PA ได้นะ pin run เนี่ย แล้วเราก็นับต่อจากตรงนี้ก็ได้นะคะ แท่งนี้นับต่อขึ้นไปเหมือนเดิม 1,500 จุดนะคะ TP แรกแล้วก็ TP ที่ 2 3,000 จุดอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วนักเรียนก็ต้องลองหาไปอีกจนกว่าจะเจออะไรคะเจอ PA อาจจะมองตรงนี้เป็น PA PAT 3นะคะ ก็ได้นะคะเขาเบรกแล้วนะคะ ถ้าเขาเกินครึ่งก็นับเป็น PA PAT 3ได้ไส้หลังซิกก็อยู่ตรงนี้ นักเรียนก็นับเหมือนเดิมค่ะเนี่ย มันไม่ยากอะไรนะคะ บวก 1,500ถ้าเป็นฝั่ง sell ก็จะลบ 1,500ก็คือลบ15 แล้วก็ PA 2TP ที่ 2 ก็จะเป็น 3,000 เราก็ลบ 3,000 จากไส้นะคะ หาไส้ให้เจอก่อน เพราะไส้เนี่ยคือจุดเริ่มต้นในการนับนะคะ จุดเริ่มต้นในการนับแล้วก็เป็นตัววัดรอบนะคะ เป็น SL ที่แท้จริงด้วย นักเรียนก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เอาไม่เห็นใช่ไหมคะ ครูก็ไม่ได้ดูกล้องเลย อ่ะโอเค ลงมาเรื่อยๆเลยค่ะเนี่ย เมื่อไหร่ที่เขาครบ TP แล้วก็เขาอาจจะเป็น day นะคะ day ทำงานอยู่ พอเขาครบ TP ปุ๊บเขาก็จะขึ้นไปเนี่ยพักตัวเนี่ย อันเนี้ยเป็นแท่งพักตัว แล้วเขาก็ถอดไส้ลงมา แล้วเขาก็มา sideway ในกรอบนี้นะคะ sideway ก็จะไปดูใน H1 ค่ะ เมื่อไร H4 TP เขาจะพักตัวใน H1 นะคะ มันจะ sideway ในอันนี้ เราพยายามอย่าหาเล่นในกรอบ sideway นะคะ เพราะว่ารอบบางทีมันก็ไม่ถึงถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะคะ ถ้าเดี๋ยวค่อยมาแนะนำแล้วก็สอนวิธีการเล่นในกรอบ sideway อีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือจบวิธีการมองหา PA นะคะ แล้วก็นับรอบนะคะตามนี้เขาเรียกว่า back test back test ค่ะ นักเรียนไปทำตามดูนะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะจ๊ะ ไปฝึกฝนดูค่ะ ย้อนไปดูกราฟเก่าค่ะ